การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของตารางบนเว็บเพจ มีประโยชน์อย่างมากนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นข้อมูลตัวเลข สถิติ มูลค่า และราคาสินค้า จึงช่วยให้ผู้เข้าชมเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและครบถ้วน สามารถเปรียบเทียบข้อมูลที่หาได้อย่างรวดเร็วค่ะ ตารางหรือว่า table ประกอบด้วยแถวและคอลัมน์ ใช้สำหรับแสดงข้อมูลที่ต้องการจัดลำดับ จัดเรียงเนื้อหา และจัดหมวดหมู่เพื่อความเป็นระเบียบ สะดวกในการค้นหาค่ะ วิธีการสร้างตารางบนเว็บเพจ ทำได้หลายวิธีนะคะ วิธีที่หนึ่ง คลิกเมนู Insert คำสั่ง Table ค่ะ วิธีที่สอง คลิกปุ่ม Ctrl Alternate T ค่ะ วิธีที่สาม ที่กลุ่มเครื่องมือ Common คลิกปุ่ม Table ค่ะ และวิธีที่สี่ ที่กลุ่มเครื่องมือ Layout คลิกปุ่ม Table ค่ะ จะเจอกรอบหน้าต่าง Table จากนั้นกำหนดจำนวนแถวในช่อง Row และจำนวนคอลัมน์ในช่องคอลัมน์ค่ะ ความกว้างของตารางในช่อง Table Width ค่ะ สมมติกำหนดความจำนวนแถว สี่ แถว ห้า คอลัมน์ ความกว้างของตารางที่ หกร้อย หน่วยเป็นพิกเซลนะคะ คลิกปุ่มโอเคค่ะ จะได้ตารางที่มีจำนวน สี่ แถว ห้า คอลัมน์ค่ะ ช่องที่เกิดจากการตัดกันของเส้นแถวและเส้นคอลัมน์ เรียกว่าเซลล์ค่ะ